สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาแบ่งปันอีกครั้งนะคะ Lotto วี ไอ พี นะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคมนะคะ อาจจะหายไปหลายเดือนเลยนะคะ วันนี้ก็ลองทำเป็นโปรแกรมนะคะ ในการปัก สิบ บนแล้วก็ สิบ ล่างนะคะ สูตรเราก็จะนำมาแบ่งปันฟรีๆเหมือนเดิมนะคะ เราก็ใช้หน่วยบนบวกกับ สิบ ล่าง นะคะ หน่วยบนบวกกับ สิบ ล่างแล้วก็นับเพิ่มนะคะ สูตร สอง สูตรนี้นะคะ เราก็ใช้สูตรเดียวกัน เพียงแต่เราจะนำปัก สิบ ล่างกับ สิบ บนนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูกันเลยนะคะ รอบที่ สิบหก เราจะนำหกบวกกับ เก้า เป็น สิบห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็นำไปปัก สิบ ล่างนะคะ สิบ บนเราก็ใช้เหมือนกันเนาะ เราก็ใช้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แต่ว่านำมาปัก สิบ บนนะคะ เห็นไหมคะ รูปแบบสำหรับวันนี้จะมีหลุดมีเข้านะคะ ทุกสูตรไม่ตายตัวแล้วก็ไม่ถูกตลอดทั้งวันนะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมว่าเผื่อใจเอาไว้นะคะ ทุนน้อยกำไรดีก็คือการปักนะคะ ปักทุนนะคะก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อรอบนะคะ ชนะก็ได้ สี่สิบ นะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะมีทุนมากจะลง ห้า บาท ต่อรอบก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ชนะก็อยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ สูตรทุกสูตรนะคะไม่ตายตัววันนี้นะคะ เราใช้สูตรนี้ในวันพรุ่งนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนสูตรนะคะ ก่อนที่จะลงทุกๆวัน ช่วยทดสอบก่อนนะคะว่า สิบ บนบวกกับ สิบ ล่าง เออ หน่วยบนบวกกับ สิบ ล่าง ยังเดินดีเข้าดีอยู่หรือไม่นะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางสำหรับวันนี้นะคะ เราใช้สองสูตรนี้เพื่อเป็นการทดลองให้ทุกท่านดูนะคะ ตอนนี้ก็ไปที่รอบที่ หกสิบ นะคะ ก่อนที่จะลงคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่ามีถูกมีเข้านะคะ จะมีผิดอยู่สามนะคะ แล้วก็ถูก เห็นไหมคะ จะมีผิดแล้วก็ถูก เพราะฉะนั้นถ้าสูตรไหนผิดนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านหยุดรอดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทบนะคะ เพราะว่าสูตรถ้าเราทบโอกาสที่จะพลาดก็มีนะคะ ไม่ได้ว่าทบแล้วเราจะได้ถอนนะคะอ่าถ้าเกิดท่านใดนะคะยังไม่ทราบว่าหน่วยบนคือตัวไหนนะคะ สิบล่างคือตัวไหนนะคะ ก็ลองดูสูตรของเราเป็นแนวทางนะคะ ก็คือหกบวกกับเก้าแบบนี้นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะคะสำหรับ Lotto วี ไอ พี ก็อยากจะฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเราอาจจะนำสูตรใหม่แบบใหม่มาแบ่งปันทุกท่าน วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ